สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานพามาดูความสนของเจ้าหนูเหม่งนะคะ นี่นี่นะคะ ดูความแสบของเจ้าหนูเหม่งนะคะ นี่ตอนเช้าๆ นะคะ โอ้ย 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 ดู ดู ดูเหม่งนะคะ เหม่งน้อยใจเย็น ให้ลุงจับหน่อย
เนาะ
ดู ดู หนูเหม่ง โอ้ย ดูคุณแม่เลยเลย โอ้ย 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 ไหน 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 อุ้มเลยลุง โอ้ย อุ้มเลย
อุ้มเลย
โอ้ย โอ้ย ดูเจ้าหนูเหม่งนะคะ โอ้ย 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 ดูเจ้าเหม่งน้อยนะคะ
อุ้มหลา เมียเด้อโอม เมียเด้อโอม
ให้ลุงจับหน่อย ลุง
ดอกไง จับ
เอ้ย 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 เอ้ย
จับดาก จับดากหน่อยไม่ได้บ่
กวาบยิงไอ้ โอ้ย เอ้ย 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 ให้ลุงรักหน่อย เอ้ย หอมหน่อย หอมหน่อย หอมหน่อย
หอมหน่อย หอมหน่อย
ไหน หอมหน่อย เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หอม หอม
เจ๊
หอมหน่อย
ดู น้องหมาเขาก็ใหญ่ น้องหมา ดูหนูเหม่ง
เฮ้ย เฮ้ย อะกะโล
หนูเหม่งเห็นน้องหมานะคะ หูกางเลยนะคะ เอ้ย อุ้ย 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 ความซนของเจ้าหนูเหม่งนะคะ ดูคุณแม่ก็พอคุณแม่นะคะ เอ้ย เอ้ย
จับมือหน่อย จับมือหน่อย
เอ้ย
จับดาบ
เอ้ย เอ้ย
จับก้นเลย จับก้นเลย
กวาบยิงไอ้ ดูหนูเหม่งตั้งลำแล้วนะคะ
แอนโต
นี่ เจ้าหนูเหม่งนะไม่ธรรมดาเลยนะคะ เอ้ย เอ้ย กวาบยิงไอ้ โอ้ย โอ้ย ดู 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 ดูขาหลังหนูเหม่ง โอ้ย โอ้ย ระวังปลายคางเด้อ หาคนหยอกนะคะ หนูเหม่งน้อย หาคนหยอกนะคะ
ไม่มีแม่นะ
หาคนหยอกนะคะนี่ เอาเหม่งน้อย
โอ้ย
เอาเหม่งน้อยจ้า
จับมือหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 ทำไมทำอย่างนี้ลูก อุ้ย รักน้อย อุ้ย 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 ทำไมทำอย่างนั้น หนูเหม่ง โอ้ย อุ้ย หนูเหม่ง ทำไมทำอย่างนั้นลูก เฮ้ย นั่น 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 พร้อมบวกตลอดเลยนะ หนูเหม่งน่ะ ให้กอดหน่อย
กอดหน่อย กอดหน่อย
หนูเหม่งกอดหน่อย
เบื่อจ้า
โอ้ย อยากกินน้ำ อ่ะ พี่มีให้หนูเหม่งกินน้ำหน่อย
เยอะ โอ้มาตัวนี้
ใส่ปากหนูเหม่งเลย เจ้าหนูเหม่งกินน้ำนะหิวน้ำขอพี่กินเลยนะคะเมื่อกี้ เอาให้คุณแม่กินก่อนนะ หนูเหม่งอิ่มหรือยังคะ หนูเหม่งอิ่มหรือยังคะ ให้คุณแม่ลิลลี่ไอ้คุณแม่ลิลลี่ไม่หิวอ่ะพี่เอมี่ หนูเหม่งยังจะเอาน้ำอีก เอ้ยถ้ากินน้ำของหนูเหม่งนะคะ เอ้ย อาปากโลเลยนะคะ อาปากโลน้ำเลยนะคะ เจ้าเหม่งน้อยนะคะ อิ่มแล้วน้องอิ่มแล้วมี่ หนูเหม่งโอ้ยกินข้างหน้าออกข้างหลังนะคะโอ้ย
แม่กลม แม่ กลม กลม
โทษ เอมี่โทษให้น้องหน่อย เอมี่เอายาให้หนูเหม่งหน่อย อุ้ยเล่นน้ำแล้วนะคะ เล่นน้ำแล้วนะคะหนูเหม่งน้อย มาทักทายยามเช้าๆนะคะ พบกับความแสบของหนูเหม่งนะคะ นักเลงนะคะ ช่วงนี้นักเลงนะคะเจ้าเหม่งน้อย เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะนี่ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะนี่ กินยาเร็ว กินยาเร็วหนูเหม่งกินยาเร็วเห็นพี่เอมี่พี่เอมี่จับน้อย โยกน้อยหาคนโยกนะคะนี่ หาคนเล่นด้วยนะคะหนูเหม่งนี่ หาคนเล่นด้วยนะนี่ หาคนเล่นด้วยนะนี่ไม่มีเพื่อนเล่นเอ้ยหนูเหม่งไม่มีเพื่อน หาเพื่อนนะคะนี่ หาเพื่อนเล่นนะเนี่ยหนูเหม่งนี่ หนูเหม่งหนูเหม่ง เหม่งน้อย มานี่เร็ว เจ้าเหม่งน้อย อุ้ย เอ้ย โอ้ย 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 เอ้ย ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วหนูเหม่ง อุ้ย สวัสดียามเช้าๆ กับหนูเหม่งนะคะ วันนี้ ความซนของหนูเหม่งนะคะ วันนี้ มานี่เร็ว มานี่เร็ว หนูเหม่ง มานี่เร็ว มานี่เร็ว จับมือเลย เอ้ย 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 น้องออกไป เออ จะถอยหลังอีกแล้วนะคะ เออ จะถอยหลังอีกแล้วนะ เอ้ย ไม่มีเพื่อนเล่นนะคะนี่ เล่นเหนื่อยก็หานม เออ เจ้าเหม่งน้อย เล่นเหนื่อยก็วิ่งเข้าไปหานมแม่เลยนะคะ เดี๋ยวเจ้าเหม่งกินนมนะคะ มาดูเจ้าหนูเหม่งกินนมแม่นะคะ ดูขานางนะคะ โอ้ คลิปนี้แม่ควาญก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ แม่ควาญก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ